ครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและก็การทดสอบนะครับผมระบบควบคุมรถ RC นะครับโดยใช้ Wi-Fi Shield นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้นะที่นี่ครับผมก็จะมีทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันนะครับก็คือส่วนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของ Wi-Fi Shield นะครับใช้โมดูลนะครับ CC 3000 Wi-Fi Shield นะครับตัวนี้จะติดต่อแบบ SPI Mode นะครับทำให้มีความเร็วในการประมวลผลสูงขึ้นนะครับผมแล้วก็ส่วนที่ 2 คือบอร์ดประมวลผลหลักคือ Arduino Uno นะครับ Atmega 328P นะครับทำหน้าที่ในการประมวลผลหลักนะครับ โดยการรับคำสั่งอีกครั้งจากแท็บเล็ตนะครับ และระหว่างแท็บเล็ตกับตัวนะครับ Wi-Fi Shield นะครับก็จะจับผ่านเราเตอร์หรือว่า Access Point ที่เป็นศูนย์กลางครับที่เป็นระบบ Wi-Fi นะครับ ฉะนั้นการสั่งงานต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ก็จะควบคุมผ่านแท็บเล็ตเพียงเครื่องเดียวนะครับผมสำหรับตัว Arduino Uno ของเรานะครับ ก็จะทำหน้าที่ในการรับคำสั่งจาก CC 3000 Wi-Fi Shield นะครับ และเมื่อได้รับคำสั่งเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นโปรโตคอลของ TCP/IP นะครับ หรือว่าทางเว็บไซต์ TCP/IP นั่นเองนะครับ ก็จะประมวลผลคำสั่งที่เป็น ASCII นะครับ ออกมาเป็นลักษณะของพันครับ เนื่องจากว่าบอร์ด Drive Motor ของ RC รถ RC ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น DC Motor นะครับ แต่ว่ามันจะได้ผ่านตัว drive อีกทีนึงครับ ที่เป็นลักษณะของสัญญาณพันนะครับ หรือว่าสัญญาณ servo นั่นเองครับสำหรับมอเตอร์ก็จะประกอบไปด้วย 2 ตัวครับ ก็คือตัวขับเคลื่อนหลักเป็น DC Motor นะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ก็จะเป็น servo motor ทำหน้าที่ผูกกับก้านข้อเหวี่ยงนะไว้สำหรับในการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ฉะนั้นเนี่ยการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะเป็นการปรับมุมของมอเตอร์ servo ตัวนี้นี่เองครับ แล้วก็ส่วนของการเดินหน้าถอยหลังช้าเร็วอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นการควบคุมในส่วนของตัว drive motor ตัว RC ตัวนี้นี่เองนะครับสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มีอะไรยากครับ เราเสียบไฟอะไรเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าในส่วนนี้ครับเราก็จะดึงไฟจากแบตลิเธียมนะครับที่ติดอยู่กับตัว รถ RC คันนี้นะครับสำหรับแรงดันไฟนะครับ ตัวบอร์ดควบคุมตัว drive motor ตัวนี้นะผมก็ทำหน้าที่ในการรับไฟอันนี้ประมาณ 7.5 โวลต์ครับจากแบตเตอรี่ทั้งหมด 6 ก้อนนะครับ จาก 7.5 โวลต์นะก็จะแบ่งไปควบคุมในส่วนของRC motor นะตัวนี้นะครับ แล้วก็แบ่งไฟเป็น 5 โวลต์ไว้สำหรับในการ ควบคุมโดยแบ่งให้กับบอร์ด Arduino Uno ตัวนี้นั่นเองนะครับ รวมถึงบอร์ด CC 3000 ด้วยนะครับซึ่งกินไฟประมาณ 5 โวลต์นั่นเองนะครับ สำหรับการใช้งานนะครับ เราก็ทำการเปิดสวิตช์ก่อนครับสวิตช์อยู่ข้างล่างนะครับสักครู่ ยาก โอเค เมื่อเปิดตรงนี้นะครับผมแล้วก็เราก็มีในส่วนของเราเตอร์ที่เปิดทิ้งไว้นะครับ ตัว CC 3000 Wi-Fi Shield ตัวนี้ผมก็จะทำหน้าที่ในการ Connect กับตัว Access Point หรือว่าเราเตอร์ Wi-Fi ของเรานะครับ ในขณะนี้นะครับผมตัว CC 3000 เนี่ย ก็จะทำการนะครับ config IP นะครับ gateway ต่างๆนะครับ จะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดมัน connect เสร็จเรียบร้อยปุ๊บตัวไดตัวนี้ก็จะกระพริบครับ เนื่องจากว่าบอร์ด Arduino เนี่ยทำการส่งพันออกไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการแสดงให้เห็นว่าตอนนี้นะครับ ระบบพร้อมที่จะทำงานแล้ว เราก็เรียกแอปขึ้นมานะครับ ในที่นี้ครับผมแอปก็คือ RC Car Control ตรงนี้นะครับโอเค ในที่นี้ผม fix IP ไว้เรียบร้อยแล้วครับ อยู่ที่ประมาณนะครับ 192.168.1.3 นะครับ ตัวนี้นะครับพอใส่เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็คลิกที่ connect นะครับ แต่เนื่องจากว่ามอเตอร์เนี่ยมันอาจจะสั่นครับ แล้วก็คลิกที่ stop ก่อนนะครับ อันนี้คือปุ่ม stop นะครับ อันนี้คือ forward reverse left และ right นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการควบคุมในส่วนของ left right ก่อนนะครับ ซึ่งเป็น servo motor ตัวนี้นะครับ ก้านมันหลุดแล้วเนาะไปลงก้านเองแล้วกันนะ ครับสำหรับ left right นะครับนี้มันก็จะเป็นการควบคุมในส่วนของ servo motor ที่ทำหน้าที่ตรงนี้ครับ แต่เนื่องจากว่าก้านในการ control ล้อตรงนี้มันอาจจะหลุดแล้วนะครับ อาจจะต้องไปใส่นะเดี๋ยวจะทดสอบในส่วนที่ได้ก่อนละกันนะครับนะฮะ อันนี้คือการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยเราก็ทำการกดปุ่ม left นะครับ ถ้าเกิด เลี้ยวซ้ายนะก็เป็นการกดปุ่ม left ก็คือปุ่มนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันกดปุ่มเรื่อยๆปุ๊บก็จะเลี้ยวเป็นมุมที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิด เลี้ยวขวาหรือว่า right นะครับ มันก็จะเป็นมุมที่เปลี่ยนไปกลับมาด้านเดิมนะครับ ทีนี้เราได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าพื้นที่ค่อนข้างจำกัดครับ เราลอยล้อไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมันจะวิ่งไปไกลนะครับมันจะชนก็จะพังนะครับ ทีนี้เราต้องการให้มัน forward ก็คือไปหน้าก็คือด้านนี้เป็นด้านไปหน้านะครับ ก็ นะครับ กดปุ่ม forward ครับรอสักครู่ อันนี้มันก็จะคุมให้ล้อเนี่ยหมุนได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขณะที่มันวิ่งนะครับ ก็เราก็สามารถที่จะทำให้มัน ซ้ายขวาก็ได้นะครับ ตรง servo motor ก็จะเห็นว่าก็จะ control นะครับ ซ้ายขวาได้อย่างอิสระนั่นเองนะครับงั้นวิ่งไปครับ ผมต้องการให้มันหยุดก็กดปุ่ม stop ก็คือปุ่มสีแดงก็จะกลายเป็น stop นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเป็นถอยหลังนะครับ เราก็กดปุ่ม forward reverse นะครับ จะเห็นว่านะครับตัวล้อมันก็จะถอยหลังอีกทีนึงนั่นเองนะครับ นะฮะ หลังเสร็จครับเราอาจจะเดินหน้าก็ได้นะครับ ตรงส่วนนี้ กดปุ่มเดินหน้า อันนี้อาจจะหน่วงเวลาสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อให้ตัว แท็บเล็ตเนี่ยทำการส่งข้อมูลไปหา CC 3000 Wi-Fi Shield ตัวนี้นะครับ นะครับ รอสักครู่นะครับลองแอปมันส่งข้อมูลไป ครับ อันนี้บางทีใช้ไปใช้มามันหลุดต้องมีการ connect ใหม่แป๊บหนึ่ง เพราะมันเป็นธรรมชาติของ Wi-Fi อยู่แล้ว ยิ่งตัวเก่าของเราน่ะยิ่งหลุดเยอะอะแต่ว่าตัวนี้มันเสถียรกว่า แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผม reset ก่อนละกัน ถ้ามันหลุดปุ๊บต้อง reset อย่างเดียวแหละครับ ไม่งั้นมันจะไอ้นั้นไม่ได้ connect ไม่ได้ละเพราะบางทีมันวิ่งไปวิ่งมาเงี้ยสัญญาณมันคือมันสะเทือนอะแล้วมันสัญญาณมันขึ้นลงขึ้นลงอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ต้องเป็นข้อจำกัดในส่วนของ Wi-Fi ถ้าเกิดว่าจะให้ดีเนี่ย มันจะมีขั้ว สายอากาศที่อยู่ด้านบนครับ เราต้องไปต่อสายอากาศใหญ่เอาแล้วก็เป็นเสาออกมา แต่ว่าไอตัวที่ของเก่าของเราอ่ะมันจะไม่มีเสาเลยนะตอนนี้เป็นต่อเสาภายนอกได้นะฮะเดี๋ยวลองสักรอบหนึ่งอ่ะ .1.3 วิ่ง connect stop เอาสักครู่ อ่ะได้อย่างวะเนี่ย
ไฟฟ้าไม่เห็นติดเลย
ฮะ
ไฟสีฟ้า
ไงวะ
นั่นไง
อย่าบอกนะแบตหมดแล้วตอนลองก็เยอะเหมือนกัน ค้างไว้ละเดี๋ยวสักครู่ ผมคิดว่าแบตน่าจะหมดแล้วล่ะ ถ้าแอปค้างนี่คือมันส่งข้อมูลไปไง เดี๋ยวลองสักหน่อย รอสักครู่